เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อสาวลิซ่า BLACKPINK ได้ไปเที่ยวไหว้พระในจังหวัดอยุธยา วันนี้ทีมข่าวไทยนิวส์จะนำประวัติของวัดที่ลิซ่า BLACKPINK ได้ไปมานำเสนอเที่ยวอยุธยาตามรอย ลิซ่า BLACKPINK ไหว้พระวัดสวยมีอายุหลายร้อยปี เที่ยวอยุธยาตามรอยลิซ่า BLACKPINK ไหว้พระวัดสวยมีอายุหลายร้อยปี ได้แก่ 1. วัดมหาธาตุเป็นปรางที่สร้างในระยะแรกของสมัยอยุธยาซึ่งได้รับอิทธิพลของปรางขอมปนอยู่ ชั้นล่างก่อสร้างด้วยศิลาแลงแต่ที่เสริมใหม่ตอนบนเป็นอิฐถือปูน สมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้ทรงปฏิสังขรณ์พระปรางใหม่โดยเสริมให้สูงกว่าเดิม แต่ขณะนี้ยอดพังลงมาเหลือเพียงชั้นมุกเท่านั้น จึงเป็นที่น่าเสียดายเพราะมีหลักฐานว่าเป็นปรางที่มีขนาดใหญ่มากและก่อสร้างอย่างวิจิตรสวยงามมากเมื่อพ.ศ. 2499 กรมศิลปากรได้ขุดแต่งพระปรางแห่งนี้ พบของโบราณหลายชิ้นที่สำคัญคือผอบศิลา ภายในมีสถูปซ้อนกัน7ชั้น แบ่งออกเป็นชิ้นเงินนาคไม้ดำไม้จันแดงแก้วโกเมนและทองคำ ชั้นในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเครื่องประดับอันมีค่า ปัจจุบันพระบรมสารีริกธาตุนำไปประดิษฐานไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา สิ่งที่น่าสนใจในวัดอีกอย่างคือ เศียรพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งมีรากไม้ปกคลุมเข้าใจว่าเศียรพระพุทธรูปนี้จะหล่นลงมาอยู่ที่โคนต้นไม้ในสมัยเสียกรุงจนรากไม้คือณปกคลุมมีความงดงามแปลกตาไปอีกแบบ ตั้งอยู่เชิงสะพานป่าถ่านทางทิศตะวันออกของวัดพระศรีสรรเพชญ พงศาวดารบางฉบับกล่าวว่าวัดนี้สร้างในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ต่อมาสมเด็จพระราเมศวรโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระปรางประธานของวัดเอ เมื่อพ.ศ. 1927 2. วัดแม่นางปลื้ม ประวัติวัดแม่นางปลิ้งแม่ปลื้มเป็นชาวบ้านอยู่ริมน้ำชานพระนครคนเดียว ไม่มีลูกหลาน วันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรทรงพายเรือมาแต่พระองค์เดียว ท่ามกลางสายฝนเมื่อเสด็จมาถึงเห็น ทอดพระเนตร กระท่อมยังมีแสงตะเกียงอยู่ เวลานั้นค่ำอยู่ สมเด็จพระนเรศวรจึงได้ ทรง แวะขึ้นมาในกระท่อมแม่นางปลื้มเห็น ชายฉกรรจ์เสื้อผ้าเปียกขึ้นมา จึงได้กล่าวเชื้อเชิญด้วยความมีน้ำใจ แต่พระองค์ท่านทรงเสียงดังตามบุคลิกของนักรบชายชาตรี แม่ปลื้มได้กล่าวเตือนว่าลูกเอ๋ยเจ้าอย่าเสียงดังนักเลย เวลานี้ค่ำมากแล้วเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงได้ยินจะโกรธเอาพระองค์กลับตรัสด้วยเสียงอันดังขึ้นอีก ว่าข้าอยากดื่มน้ำจันทร์ข้าเปียกข้าหนาว อยากได้น้ำจันทร์ให้ร่างกายอบอุ่นพลันแม่ปลื้มยิงตกใจขึ้นมากอีก เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ แม่ปลื้มได้กล่าวว่าถ้าจะดื่มจริงๆเจ้าต้องสัญญาว่าไม่ให้เรื่องแพร่หลายเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินรู้จะอันตรายพระนเรศวรรับปากแม่ปลื้มจึงหยิบน้ำจันทร์ให้กินเสวย สมเด็จพระนเรศวรได้ประทับค้างคืนที่บ้านของแม่ปลื้มเช้าได้เสด็จกลับวัง ต่อมาได้จัดขบวนมารับแม่ปลื้มไปเลี้ยงในวัง ด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนมีเมตตาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิตสมเด็จพระนเรศวรจัดงานศพให้สมเกียรติแล้วสมเด็จพระนเรศวรจึงสร้างวัดให้แม่ปลื้มนามว่าวัดแม่นางปลื้มพระประธานของที่นี่คือหลวงพ่อขาวซึ่งสวยงามมาก 3. วัดพระศรีสรรเพชญ์วัดสุดท้ายเป็นวัดที่อยากแนะนำให้ทุกท่านได้ลองไปเที่ยวกันวัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นวัดสำคัญที่สร้างอยู่ในพระราชวังหลวงเทียบได้กับวัดพระศรีรัตนศาสดารามแห่งกรุงเทพมหานครหรือวัดมหาธาตุแห่งกรุงสุโขทัยในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองทรงสร้างพระราชมณเฑียรเป็นที่ประทับที่บริเวณนี้ต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงย้ายพระราชวังขึ้นไปทางเหนือและอุทิศที่ดินเดิมให้สร้างวัดขึ้นภายในเขตพระราชวังและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเขตพุทธาวาสขึ้นเพื่อเป็นที่สำหรับประกอบพิธีสำคัญต่างๆ จึงเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาต่อมาในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระสถูปเจดีย์ใหญ่สององค์เมื่อพ.ศ. 2035 องค์แรกทางทิศตะวันออกเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดาและองค์ที่สองคือองค์กะ ลางเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามพระบรมเชษฐา ต่อมาในปีพ.ศ. 2042 ทรงสร้างพระวิหารขนาดใหญ่และในปีพ.ศ. 2043 ทรงหล่อพระพุทธรูปยืนสูง8 วา 16 เมตร หุ้มด้วยทองคำหนัก 286 ชั่ง ประมาณ 171 กิโลกรัม ประดิษฐานไว้ในวิหารพระนามว่า พระศรีสรรเพชญดายาน ซึ่งภายหลังเมื่อคราวเสียกรุงพ.ศ. 2310 พม่าได้เผาลอกทองคำไปหมดในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาท ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวิหารพระมงคลบพิตรในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญชิ้นส่วนชำรุดของพระประธานองค์นี้ลงมากรุงเทพมหานครและบรรจุชิ้นส่วนซึ่งบูรณะไม่ได้เหล่านั้นไว้ ไม้ในเจดีย์องค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นแล้วพระราชทานชื่อเจดีย์ว่าเจดีย์สรรเพชญดายาน สำหรับเจดีย์องค์ที่3ถัดมาทางทิศตะวันตก สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4 พระหน่อพุทธางกูล พระราชโอรสได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 เจดีย์3องค์นี้เป็นเจดีย์แบบลังกา ระหว่างเจดีย์แต่ละองค์มีมณฑปก่อขั้นไว้ซึ่งคงจะมีการสร้างในราวรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง